สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้นะฮะ Huina หนึ่งห้าเก้าสอง รหัส เอ็ม หนึ่ง แอล หลังจากอัปเกรดเซอร์โวแล้วนะฮะ ลูกค้าใจดีจากจังหวัดสงขลานะฮะนำมาให้เราอัปเกรดให้นะครับ คุณณลากรนะครับ ตัวนี้นะครับอัปเกรดเซอร์โวสามจุดนะฮะแล้วก็จะติดสติกเกอร์ แคท ให้รอบคันนะครับ นี่ครับ นะฮะ โอเค อ่ารีโมทเราก็ติดสติกเกอร์ แคท ให้ด้วยนะครับ ทดสอบสินค้าครับ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะฮะ ไฟตรงนี้นะครับ จะติดแบบนี้ครับ นี่นะฮะ ไฟที่หลังคานะครับ เดิมทีเป็นไฟหลอก แล้วก็ทำให้มันสามารถใช้งานได้จริงครับ ทุกอย่างควบคุมได้ด้วยรีโมทนะฮะ เปิดสวิตช์ครับ ปิดเสียงเครื่องยนต์ครับ ปิดเปิดไฟครับ นะฮะ โอเค ยก อาร์ม เซอร์โวควบคุม แขนบุ้งกี่ครับ เซอร์โวควบคุมตักครับ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาครับ ก่อนหมุนเราก็จะทำ ใช้สว่านถ่วงนะครับ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาแบบไม่มีลิมิตเฟืองนะครับ ตัวนี้เราจะหมุนหยุดตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เดินแท็กครับ ทีนี้เราจะหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบต่อเนื่องนะครับ ทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะฮะ ขอบคุณลูกค้าใจดีจากจังหวัดสงขลานะครับ ที่ส่งตัวหัวหน้า หนึ่งห้าเก้าสอง นะฮะ หลังจากอัปเกรดรหัสเราจะเขียนว่า เอ็ม หนึ่ง แอล นะฮะ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ